สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ได้เวลาที่เราจะพาคุณท่องเที่ยวไปในจุดต่างๆของ Big Mountain Music Festival ครั้งที่ 7 อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นหน้าที่ผมยุทธนา และก็คุณแจ็คปิดุพงศ์ production designer ของงานเราเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเวทีเล็กๆ ที่ก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานอีกเช่นเดียวกันนะฮะคือเวทีปีนี้ชื่อว่าเวทีไข่
ครับ
ซึ่งเปรียบเสมือนการตั้งไข่หรือว่า
แจ้งเกิด
แจ้งเกิดเพิ่งออกจากไข่อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ครับ
ที่มาของเวทีนี้มันเริ่มต้นขึ้นในฐานะในนามของเวทีปากช่องครับ คือเราอยากให้มีเวทีเล็กๆสำหรับวงดนตรีที่อาจจะไม่เป็นที่รู้จักมากนัก คือบางวงนี่จริงๆเขามีแฟนของเขาเหนียวแน่นมากมายนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ในวงกว้างนะฮะเราอาจจะเรียกวงเหล่านี้ว่าวงอินดี้หรือวงหน้าใหม่วงอะไรก็ตามทีเนี่ยเขาจะได้มีที่เล่นในงาน Big Mountain เวทีสเปิร์มครับ สเปิร์มเยอะเยอะเลยแต่ลงทุนน้อยมากเลยนะฮะ เราเอาเวทีนี้วางข้างถนนเพื่อให้คนเดินผ่านไปผ่านมาปีต่อมาเปลี่ยนดีไซเนอร์มาเป็นคุณจิโร่เอนโด
ใช่ ใช่
จากสเปิร์มแล้วคลอดออกมาแล้วก็ต้อง
เป็นหน้าอก
เป็นการเติบโตด้วยการดื่มนมแม่นะฮะ
ใช่ครับ
ก็เลยเป็นเวทีนมครับ มาถึงปีนี้เราย้ายที่พอดีนะครับ ดังนั้นปีนี้คุณจิโร่เอนโดยังคงทำหน้าที่เป็น production designer ของเวทีนี้ครับเวทีนี้ปีนี้พิเศษนิดนึงตรงที่ว่าเราย้ายตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยมาอยู่ข้างๆโซนข้าวไข่เจียวเลย
ใช่
เราก็เลยให้คอนเซปต์กับจิโร่ไปว่าเอาเวทีไข่ ตอนแรกก็นั่งคิดกันต่างๆนานาจนในที่สุดก็เกิดไอเดียว่าทำไมเราไม่เอาลังไข่อะมันเป็นภาชนะเป็นถาดสี่เหลี่ยมที่เป็นหลุมๆแล้วเขาเอาไว้ขนไข่กัน
อืม
เอามาใช้เป็นอุปกรณ์ในการตกแต่งเวที นั่นคือการเอาลังไข่มาประกบกันเป็นโมดูลนะครับ แต่ละโมดูลเนี่ยมีลังไข่ 3 ชิ้น แล้วก็เอา 1 โมดูลเนี้ยมาต่อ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 กัน แล้วก็กลายเป็นนี่แหละครับประติมากรรมลังไข่ครับ สวยงามอย่างที่เห็นนี้ ซึ่งจะก่อให้เกิดบรรยากาศสนุกสนานแบบที่เคยเกิดมาแล้ว แบบนี้ ปีนี้ศิลปินมากหน้าหลายตาจะมาขึ้นเวทีนี้ครับ มีทั้งศิลปินอินดี้ที่โอ้โหมีแฟนเพลงรอดูกันอยู่มากมาย และก็ศิลปินที่มาแจ้งเกิดกันจริงๆ ศิลปินที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาก็มีไปดูรายชื่อศิลปินบนเวทีนี้กันครับ อย่าลืมครับมา Big Mountain ต้องแวะมากินข้าวไข่เจียว ระหว่างกินข้าวไข่เจียวก็ดูศิลปินบนเวทีไข่ของเราไปด้วย 19-20 ธันวาคมนี้ที่แก่งกระจานคันทรีคลับนี้ครับ เจอกันครับ
เป็นยังไงล่ะเนาะความฮักเป็นยังไงล่ะเนาะความฮักจะได้หอมได้กอดคิดฮอดแล้วนะหัวใจ